เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาอัดคลิปเบื้องหลังซีรีส์หมู่บ้านสยองขวัญตอนที่มีชื่อว่าเมื่อพี่หวานทะเลาะกับพี่กานต์จนต้องหนีออกจากบ้านนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่ายาฮู
อายโยนี่โมจิเองนะ ก่อนที่น้องๆหนูๆจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะเหมียว กดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยมีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวจังเลยอ่ะอืม
จะจริงหรือเปล่าวะ หรือว่าไม่ใช่
หวานมีกินแค่นี้เองเหรอไส้กรอกเจ็ดชิ้นเองเหรออืม
อืมก็มีแค่นั้นแหละ
ไหนลองกินดูสิ
หรือว่าจะจริงไหมวะหรือว่าไม่จริง
แหละไม่อร่อยเลย ไหนกินอีกชิ้นดิอืมแหละไม่อร่อยเลย
นี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารมาขนาดนี้แกบอกไม่อร่อยอีกเหรอ
แหละไม่อร่อยเลย แหละ แหละเอาไปให้หมากินดีกว่า
การแกมานั่งคุยกับเขาหน่อยสิเขามีเรื่องจะมาคุยกับแก
เอาให้หมากินดีกว่าโยนได้คุยเรื่องอะไรหวาน
คือเขาคิดเรื่องนี้มาหลายวันละเขาแบบ
กี่วัน
เขาต้องถามแกจริงๆ คิดมา
แกคิดมากี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วแล้ว
เขาไปเลื่อนดูเฟซแกเนี่ยเขาเห็นมีหญิงมากดไลค์กดใจแกด้วยและเรื่องที่แกชอบพูดแบบกวนเขาตลอดว่าแกมีเมียน้อยเนี่ยนี่แกมีจริงหรือเปล่าเขาเริ่มสงสัยละ
อืม หวานคือแกต้องเข้าใจนะเว้ยว่าผู้หญิงมากดเขาไม่ใช่กดอ่ะคือผู้หญิงมากดคือเป็นเรื่องจริงแต่ว่าผู้หญิงมากดคือเขาไม่ได้กดไงเขาไม่ได้กดผู้หญิง
ไม่ แต่ เขาเห็นแกไปคอมเมนต์ว่าน่ารักจังเลยจีบได้ไหม คืออะไร
หวานคนนั้นคือน้องเขา
ไหนบอกว่าคนนั้นคือน้องน้องอะไรแล้วทำไมบอกว่าจีบกันได้อะทำไมพูดอย่างนี้อะฮะ
ก็น้องไง น้องก็ชมกันแบบนี้ไงก็เหมือนเขาชมแกแรกๆว่าแกน่ารักอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยชมไง
ไม่ไม่แล้วถ้าถ้าแกไปชมคนอื่นแล้วแกไม่มาชมเขาอะมันก็ไม่สำคัญแล้วอะดิเขายังเป็นแฟนกันอยู่ปะเนี่ย
อุ้ยทำไมอ้วนขึ้นนะเนี่ยหวานชม
เขาพอละ การเราเลิกกันเถอะ
แล้วแกมาอยู่ไหนหวาน
เขาพอแล้วจริงๆแกอยากอยู่ไหนก็อยู่ไปเถอะเขาไปละ
อะไรหวานมันมันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากเลยนะที่แกพูดออกมาเนี่ยหวานมันก็แค่ผู้หญิงเอง
เขาพูดจริงนะถ้าคนที่มันรักกันจริงอ่ะมันไม่ทำอย่างนี้หรอกมันไม่คอมเมนต์มันไม่ทำให้คนที่เรารักแบบเสียใจหรอก
ทำอะไรเขาเขาทำเขาทำอะไรหวานเขาทำอะไรไม่ไม่เปิดหวาน
เขาจะเก็บของละ
แล้วก็เก็บปฏิหวานจะไปอยู่ที่ไหนได้หวานไม่มีที่อยู่แล้วนะนอกจากบ้านหลังเนี้ย
มันเรื่องของเขาไม่ต้องมายุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหวานมึงยังไม่เป็นโมเดลเลยอะ
ลืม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 
โอเค สามสองหนึ่ง
เขาพอแล้วกันเขาไปละโชคดีแล้วกัน
หวานจะไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
เขาขอให้แกมีความสุขกับน้องเชอรี่ของแกแล้วกัน
น้องเชอรี่อะไรมีน้องมะนาวอีกคนนึงหวานเอ้ยไม่ใช่หวาน
ก็คือที่แกพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่พูดเล่นใช่ปะ
ไม
ก็คือ่พูดจริงมันคือเรื่องจริงใช่ปะ
มัน ไม่ใช่หวานเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว นอนนี่ก่อนแบบคิดเยอะๆดีกว่าหวานเนี่ยเขาเก็บให้เนี่ยของที่เขาทิ้ง
ไม่เอาละ เขาพอละเขาจะไปหาเช่าบ้านแถวนี้เอา
เอางี้หวานจะไปไหนหวานจะไปไหนเดี๋ยวเขาอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวเขาขับรถไปส่งกระเป๋า
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
โอ้ยหมา แกที่มันอาหารที่แฟนฉันทำนะคายทิ้งเดี๋ยวนี้คายทิ้ง
ขนาดคนมันยังไม่กินเลย
หวานรอเขาก่อนรอเขาก่อนหวานจะไปไหน
ไม่ต้องตามมาไม่ต้องมายุ่งกับเขาเราเลิกกันแล้ว
โอ้ยขอโทษนะหวาน โอเค สอง หนึ่ง เฮ้ยถึงแล้วสินะหวานมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้ย อุ้ย บ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะต้องเป็นตระกูลคนรวยแน่ๆเลยอ่ะถ้ามีถ้ามีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้นั่นไงหวานเฮ้ย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนเอาเลยหวานสามสองหนึ่ง
เอ่อสวัสดีค่ะ คือบ้านหลังนี้ มีตำแหน่งอะไรที่ยังว่างอยู่หรือเปล่าคะ
อ่าโดนปิดไมค์นะเบือง
พี่ดนไม่ได้เปิดไมค์
โอ้โหจบละ
โอเคเดี๋ยวสามสองหนึ่งไมค์นะ
One hour later.
ตอนนี้เราขาดแม่บ้านอยู่อะนะสนใจจะทำหรือเปล่า
เอ่อสนใจค่ะ ขอแค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วค่ะ
โอ้ถ้างั้นก็เข้ามาข้างใน
แอบก่อนแอบก่อน
อ่าขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตนะคะ
แม่บ้านอะไรฉันไม่ให้หวานเป็นหรอกอาชีพแม่บ้านอะไรน่ะ
บ้านหลังใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ อ๋อใช่เป็นบ้านของตระกูลซาลาซ่านะนะ
อ๋อ แล้วแม่บ้านนี่มีกี่คนเหรอคะ
โอ้ตอนนี้ไม่มีแม่บ้านเลยเราเราขาดอยู่พอดีเออตรงนี้จะเป็นโต๊ะอาหารของเจ้านายของฉันนะนะ
เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับนายน้อย
ส
สวัสดีครับ คนนี้ใครเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
เอออันนี้คือแม่บ้านใหม่นะครับเขาเพิ่งมาสมัครงาน
โอเคครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับ
ค่ะจิเอ้ยหนู หนู คุณ คุณ
อุ้ยบ้านมีหนูด้วย
คุณหนู มี
ครับ
มีหนูด้วย
กลัวจัง
แล้วเริ่มงานได้วันไหนเหรอคะ
เออเริ่มงานในตอนนี้เลยก่อนอื่นเจ้าหนูต้องเอาของไปเก็บที่ห้องนอนก่อนนะนะ
เอ่อ เอ่อได้ค่ะได้ ช่วยนำทางไปให้หน่อยได้ไหมคะ
ตามมาทางนี้เลย
เฮ้ย ได้เวลาสำรวจแล้วโอเคต้องใส่อุปกรณ์ก่อนว่าแต่ฉันเอานี่มาทำมาด้วยทำไมเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นโจรเลยโอเคแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเราเป็นใคร บ้านหลังนี้คือเก่าแก่มากเลยแฮะ เหมือนจะมีอายุ อืมราวหนึ่งร้อยถึงสองร้อยปีแฮะ
A few minutes later.
บ้านมีแค่นี้แล้วหวานหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยนั่งพักดีกว่ามีเตาผิงด้วยชอบจริงๆเลยเตาผิงเนี่ย อืม เดี๋ยวนะทำไมเก้าอี้นี่มัน ขยับแปลกๆฮะ อะอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะเดี๋ยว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  ไม่ก็ไม่มีลมนะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเฮ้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 ยมีผีผีผีหายผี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 เอาโดนหาย โดนอยู่ไหนเนี่ยโอเคสามสองหนึ่งเฮ้ยผีผีผีแน่นอนผีแน่นอนผีแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย สสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยอะโดนโดนโดนไม่ได้เปิด
ลืมเปิดไมค์
ลืมเปิดไหม ลืมลืมลืมอะไรวะเฮ้ย
แกไม่ใช่คนของบ้านนี้นี่
เออใช่ครับผมไม่ใช่คนของบ้านนี้ครับ
นี่มันโจรนี่หว่าออกไป
โอ้ ยเอ้ยขอโทษเอ้ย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 ไม่ใช่จะขอโทษขอโทษมันมีผีจริงนะทีเนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วถ้าต้องรีบกลับไปช่วยหวานโอเคต้องไปเตรียมของก่อนเฮ้ยหวานเขาจะรีบไปช่วยแกนะมีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับอุ้ย
ออกไป โอ้ มีอะไรเหรอครับ
เอ่อพอดีผมมาสมัครสมัครงานนะครับผม
โอ้สมัครงานกรุณาถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกเหรอเฮ้ยลืมถอดได้ไงเนี่ยเฮ้ยอ่าถอดแล้วครับผมเป็นไงหล่อไหมครับ
โอ้จะมาทำงานอะไรเหรอครับ
อ่าจะมาเป็น อ่าเป็นบ่อยก็ได้ครับโอ้โหบ้านสวยมากเลยครับผมไม่เคยทำงาน
โอ้ โอ้
เฮ้ยหวานว่าไง
เดี๋ยวนะแกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็เขามาทำงานไง
แล้วแกจะมาทำงานที่นี่ทำไมเนี่ย ต่างคนต่างอยู่ก็ดีอยู่ละ
รู้จักกันด้วยเหรอสองคนนี้
เออใช่ครับพอดีผมเป็นแฟนผมเป็นแฟนเขาอะครับ
อ่ะ ไม่ค่ะไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักค่ะคนไม่เคยรู้จักกัน
อ๋อ ถ้างั้นก็คุยกันให้รู้เรื่องก่อนละกันฉันขอตัวก่อนละ
หวานก็มีความลับจะบอกหวานอย่าเพิ่งไป
อะไร
หวานรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้มันมีผีด้วยหวานคือเก้าอี้มันขยับเองอะหวานมันน่ากลัวมากเลยนะ
ผีเผลออะไรมันจะมีที่ไหนนะตั้งแต่ทำงานมันไม่เห็นจะมีเลย
หวานเนี่ยเก้าอี้ตรงนี้มาดูดิเก้าอี้ตรงกลางอะ
ลมหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมนายน้อยก็ยังนั่งปกติเลย
ลองไปถามอ่ะหวานเราไปหวานเราหวานเราไปถามนายน้อยดูว่าเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือเปล่าอ่ะเราไปถามดู
โอ้ยไร้สาระ <coughs> เอ่อนายน้อยคะ
ครับผม
คืออ่าพนักงานใหม่สงสัยอะค่ะว่าบ้านหลังนี้เคยมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่มีนะครับ ผมอยู่มาที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยยังไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม <laughs> ค่ะดิฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะเห็นหรือยัง
หวานจะตายวันนี้แหละอยู่มาตั้งแต่เกิดอะหวานเขาเจอจริงๆแกไม่เชื่อเขาจริงๆหรอ
ตายเตยเลยไม่มีหรอกการแกมาสมัครเป็นคนรับใช้ใช่ไหมอะเอานี่ไปถูพื้นเลย
ใช่ แล้วมาใช้เขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอาก็แกมาสมัครทำงานก็ต้องทำงาน
เขาไม่ได้สมัครหวานคือเขาแค่มาช่วยแกเฉยๆเขามาที่นี่เพื่อ
เขาไม่ต้องการให้แกมาช่วยทำไมไม่ไป
มารับแฟนของเขา
โอ้
ช่วยน้องเชอรี่เลยนั่นล่ะ
คุยกันเสร็จหรือยัง
เออ
อ่ะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แม่บ้านพานายน้อยขึ้นไปนอนได้แล้วตอนนี้มันดึกแล้ว
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอ่อนายน้อยคะถึงเวลานอนแล้วนะคะ ไป
ไม่เอาไม่นอน
เอ่องั้นดิฉันจะแอบเอาขนมให้โดยไม่ให้ทั่วบ้านรู้โอเคไหมคะ
นี่พี่มีขนมนะเอาเปล่านี่พี่มีขนม
โอ้ขนมผมชอบขนมไปครับ ไปนอนกันเถอะ
เฮ้ยโอเคค่ะนายน้อยมาเลยค่ะ
เฮ้เฮ้
ส่วนเจ้าพ่อหนุ่มนี่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะนั่งรอตรงนี้เหรอครับ
อ้อใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะไปเอาสัญญามาให้
อ่าโอโอเคครับผมโอ้ยเลือกที่นั่งได้ถูกมาก เฮ้ย หวังว่ามันคงจะไม่ขยับหรอกนะเดี๋ยวนี้หน้าโอเคเออ รู้สึกมันขยับแปลกๆอยู่แล้วแฮะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วกันเฮ้ยหันหน้าไปทางอื่นดีกว่าน่ากลัวเหลือเกินเฮ้ยโอเคไปล่างเลยนะ <coughs> สามสองหนึ่งเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยว้ายว้ายเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยหมีเฮ้ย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 น่ากลัวน่ากลัวหวานอยู่ไหนหวานหวานอยู่ไหนหวานเฮ้ยหวานหวานหวานอยู่ไหนหวานหวานอยู่ไหนวะ
โอ้ใครโวยวายแถวนี้เนี่ย
หวานเฮ้ยหวานอยู่ไหนหวาน
ใครโวยวายแถวการแก โวยวายอะไรนายน้อยนอนอยู่
คือ
อะไร โอ้ยถ้าน้อยนายน้อยตื่นขึ้นมาเขาโดนดุแน่ เป็นบ้าอะไรเนี่ย
หวาน แกต้องไม่เชื่อแน่ๆเมื่อกี้คือ
อะไร
เก้าอี้มันขยับอีกแล้วแล้วก็เขาเห็นแบบคนแก่แบบตาโบโบนั่งอยู่อะหวานมันน่ากลัวมากแกก้ลับบ้านกันก่อนเถอะ
โอ ย แกฝันกลางวันอยู่หรือเปล่าอะไรคือผีตาโบอะไรไม่มี
เออถ้าถ้าแกถ้าถ้าแกไม่เชื่อแกมาดูเขาไหมล่ะ
โอ้ยตั้งแต่เก้าอี้โยกแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยยังใช่ดูเลยอีก
มาดูเร็วๆหวาน
เออเออเออไหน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 
มีจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยแกนับวันนับไร้สาระจริงๆสงสัยเป็นเพราะน้องเชอรี่นั่นแน่เลย
น้องเชอรี่อะไรหวาน
อะไร
เลิกคุยได้แหละ
ไหน
มันมัน
ไหน
เอา หวานเนี่ยเก้าอี้มันขยับ
ไหนผีแกไหนไหน เนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
หวานแล้วคุณบอยหายไปไหนไม่รู้อ่ะคือเขาบอกจะไปเอาสัญญาแต่นานมากเลยอ่ะ
เนี่ย เขาน่าจะไปเก็บของอยู่มั้งเพราะว่านายน้อยเล่นของเล่นไว้ไงแกคิดมาก
แกไปหาบอยไปหาหัวหน้าบอยเขาหน่อยดิเขาเขากลัวไม่กล้าไปอ่ะ
เอ้ยงั้นเขาจะพิสูจน์ให้แกเห็นเอง หัวหน้าคะ
คัดก่อน คัดก่อนคัดก่อนอยู่งี้เอออยู่งี้ก่อนอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอนี้ตายพี่เดินมาแล้วก็เห็นมือนี้ตายก็เฮ้ยก็เดินไปดูศพกันว้ายน่ากลัวจังเลยจากนั้นเอ่อก็เดินมาแล้วก็อีกก็หันหลังมาแล้วก็อ้าวก็วิ่งกันก็แบบก็ตามติดแต่พอตอนที่เข้าห้องเองก็ยังไม่ตามมา
ตามที่เป็นร่างเธอเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปนั่งหนึ่งก็คือตามติดพี่เดินว่าหลังไม่ด้วยแล้วก็พอถึงห้องพอเข้าไปห้องน้อยก็เห็นตายแล้วก็เองก็อยู่ในห้องแหละพี่ปิดประตูไว้ แล้วก็ โอ้โอเคโอเคนั้นอ่ะต่อมา
ช่างหัวมันเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรอ่ะ
สาม พูดว่า หัวหน้า
อ๋อ
สามสองหนึ่ง
หัวหน้าคะหัว
ว้านั่นไงหัวหน้า
ก็ การไปดูเขาหลับอยู่หรือเปล่า
เขาอาจจะหลับอยู่ก็ได้อะอุ๊ย
อุ้ย การมีเลือดแบบนี้ไม่น่าจะหลับแล้วนะ เพราะว่า
หวานเขารู้สึกว่าเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่นะเขาได้ยินเสียงลมหายใจอ่ะ
เดี๋ยวขอจับชีพจร การ
สามสองหนึ่งตกมาเลยตกมาเลยสามสองหนึ่งสาม
จะ
ว้าย
เจ๊ เขาว่าไม่รอดแล้วละกันแบบนี้อะ
วะวะ หวานเขากำลังจะ
เมื่อกี้เขา
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขากำลังจะพูดเลย
เมื่อกี้เขาจับชีพจรอยู่มันอ่อนมากๆเขา ตอนนี้เขาตายแล้ว
หวานไปดูนายน้อยก่อน
เออเออนายน้อยนายนายน้อยน่ะ การใคร ใครน่ะอยู่ตรงนั้น
หวานนั่นไงที่เขาบอกหวาน
การไม่ได้เขาต้องไปหานายน้อยก่อน
หวานมาวิ่ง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 หวาน
เขาต้องไปหานายน้อย นายน้อยนายน้อยนายน้อยอยู่ไหนนายน้อย
หวานใจเย็นหวานใจเย็น
นาย นายน้อยค่ะนายน้อย
เกิดอะไรขึ้นหวาน
การดู นายน้อยตายแล้ว นายน้อยตายแล้ว
หวานเคยเป็น เขาบอกเลยว่าบ้านนี้มีผีหวาน
แล้ว ก็การการมันมาแล้วการ
เอ้ยเอ้ยหวาน
การ การทำไงดี
หวานหวานหวาน
ทำไงดี
หวานหวานหวานไปทางนี้หวานทางนี้ทางนี้ทางนี้หวาน
การ ไปไหนไปไหน
หวานนี่แล้วหวาน
อ้ายอ้ายอ้าย
หวานโดดลงไปตรงนั้นตรงกำแพงกำแพงหวาน
หลบเลยเหรอ อ้า
อ้ายเอ้ย
การมันมันตามมาดูมันดิ
เอ้ย หวานหวานรถเขาจอดอยู่หวานรถเขาจอดอยู่มาเร็วตามเข้ามาตามเข้ามา
เจอขึ้น แกรถมาใช่ไหมการมันมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
หวานหวานเยอะหวานมันหวานหวานแล้วหวานหวาน
ใครก็ตายหมดเลยหัวหน้างานก็ตายนายน้อยก็ตาย
ไอ้หวานมาตามมาแล้วหวานมาแล้วมันติดติดเลย
การขึ้นมาเร็วการขึ้นมาเร็ว
หวานมาเร็ว ว้าย
เขาน่าจะเชื่อแก
หวานเขาเห็นนายน้อยเดินอยู่ด้านหลังหรือว่า
หรือว่า ผี ผีนายน้อยเหรอ
ผีทั้งบ้านผีทั้งบ้านเลยหวาน
อย่าบอกนะว่าหัวหน้างานนายน้อยทุกคนเป็นผีหมดเลยอ่ะ โอ้ย
ใช่หวานเนี่ยยังจะงอนเขาอีกไหมเนี่ย
โอ้ยเขาหายแล้วเขาหายแล้วเขาจะไม่หนีออกจากบ้านแล้ว